ก็นะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครใน ToiletTowerDefense นะครับผมขอแนะนำเว็บนี้เลยนะครับ Bew PaKorn นะครับมีตัวละครให้เราซื้อมากมายนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น TV Spider นะครับหรือไม่ก็เป็น Engineer นะครับผมนะแล้วก็ยังมีไก่ตันให้เราเลือกซื้อกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ตันเพชรนะครับหรือไก่ตันเงินก็มีนอกจากนั้นก็ยังมี Pet Simulator นะครับที่จะมีตัว damage ในแต่ละอัปเดตมาขายแบบตึงๆกันเลยทีเดียวนะครับผมนะแล้วก็ยังมีเพชรนะครับให้เราสามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมนะก็อย่าลืมมาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับผมนะเว็บนี้เลยนะครับ Bew PaKorn นะครับผมนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับไปเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับอยู่เกม ToiletTowerDefense นะครับก็ในคลิปนี้เนี่ยเกม ToiletTowerDefense เนี่ยได้ทำการอัปเดตใหม่เข้ามานะครับเป็นอัปเดตที่ 68 นั่นเองนะครับเป็น part ที่ 2 นะก็อัปเดตเมื่อประมาณตีหนึ่งนะครับตอนตีหนึ่งนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ดูนะเพราะว่าหลับเนาะ ซึ่งตอนอัปเดตเนี่ยก็จะอัปเดตเป็นตัวใหม่นะครับเป็น Green Lantern เข้ามานะแบบตัวตึงนะครับเนาะแล้วก็ Toilet 3 ตัวนะครับนี่นะ3ตัวนะครับแล้วก็ map ใหม่นะครับเป็น map ใหม่อันนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวพาไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ อ๋อนี่ไง นะครับนี่ เป็นเหมือน map ใหม่นะคนดูเป็น map แนวแบบว่าน่าจะเป็นวิทยาศาสตร์อะไรอย่างนี้นะครับอ๋อนี่ มีตัวละครให้เราดูด้วยนะคนดูนี่นะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนอันนี้แบบ Green Lantern นี่ไงอันนี้น่าจะเป็นตัวใหม่นะครับคนดู นี่เนาะตัวใหม่แล้วก็เป็นในส่วนของเจ้าตัว ไอ้เนี่ยนะไอ้เขาเรียกอะไรนะว่า ฝั่งศัตรูนะครับ2ตัวนะเป็นเจ้าตัว Toilet นั่นเองเนาะ เป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์กับ ไอตัวที่มันแบบ คล้ายๆ Engineer นะครับ ก็สลับเจ้าตัวใหม่เนี่ยผมได้ทำการไปเอามาไปเรียบร้อยแล้วนะไปหาแลกมานะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะว่าตัวใหม่เนี่ยมันจะโหดหรือเปล่าเนาะก็สำหรับอัปเดตนี้เนี่ยเป็นอัปเดตสั้นๆนะครับก็จะมีในส่วนของ map ใหม่เนาะแล้วก็ตัวละครใหม่แล้วก็ ตัวของ Toilet ใหม่นะ สิ่งที่เห็นชัดๆนะครับคนดูก็จะเป็นด้าน snow นะด้าน snow เนี่ยยังไม่หายนะครับเรายังสามารถเก็บ Battle Pass ได้อยู่นะคนดูนี่นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผม tier 50 แล้วนะครับแต่ก็เหลืออีกนิดนึงนะเพื่อได้ตัวเขียวนั่นเองนะคนดูอันนี้เนาะ ซึ่งยังไม่ได้เลยนะครับ ก็อัปเดตมาก็ประมาณนี้นะคนดูผมมองว่าอัปเดตนี้ค่อนข้างที่จะน้อยนะก็จะแค่ ด่านใหม่นะครับแล้วก็ตัวใหม่เข้ามาเองนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูตัวใหม่กันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะโหดมันจะตึงหรือเปล่านะครับโอเคจะดู stat นิดนึงนะ damage เนี่ยอยู่ที่ 1,800นะครับ แล้วก็อันนี้อยู่ที่40นะครับคนดูแล้วก็ อันนี้คืออะไรวะ cooldown ใช่ไหม cooldown อยู่ที่ 0.5 นะครับ ระยะอยู่ที่ 40 นะครับแล้วก็ DPS อยู่ที่ 9,000 นะอันนี้คืออัพแต่ตันนะครับ คืออัพตอนที่มันเต็มแล้วนั่นเองเนาะก็เป็นตัวระดับสีชมพูนะเป็นตัวต้องเติมนะครับคนดูนี่นะ ใช้ราคาเนี่ยทั้งหมด 299 Robux นะครับหรือ300 Robux นะเป็นตัว tier เดียวกับพวกนี้เลยนะครับพวกเจ้าตัว เกาะนะหรือไม่ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัว ด็อกเตอร์นะครับผม เนาะแต่ผมชอบตัวเกาะมากกว่าว่ะ นะครับ โดยส่วนตัว โอเคประมาณนี้แล้วกันนะคนดูเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมดีกว่านะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันจะโหดมันจะตึงหรือเหมือนจะยังไงนะครับคนดูเดี๋ยวเจอกัน โอเคครับคนดูตอนนี้เข้ามาในตัวเกมกันแล้วนะก็มาเล่นด้านใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นแค่ลืมเลือกเลยกูเย็บพายแล้วลืมเลือกนี่มันจะเป็นด้านอะไรวะคนดูอันนี้ไม่แน่ใจเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะครับอุ้ย โคตรตึง วงก็ประมาณนี้นะคนดูเดี๋ยวผมวางตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ โอเค อุ้ยเป็นสองทางด้วยนะคนดูแล้วก็ ฐานเราอยู่ตรงไหนวะ แมปก็เป็นแนวแบบอ๋ออยู่ตรงนี้โอ้ใกล้นะมันดูแลดูใกล้ๆนะคนดูนี้ไม่แน่ใจ นะครับมันดูใกล้เอาเรื่องนะอ๋อนี่คันแรกก็เอ้ยคันแรกปล่อยเลเซอร์เลยนะคนดู นะครับเนี่ยเรามาดูกันที่ damage ที่150นะครับแล้วก็วงอยู่ที่20นะโอ้โหวง20เลยอะ แล้วก็ cooldown ที่ 0.5 นะครับคนดู โอเคเราวางตัวตังสักอันหนึ่ง ครับโอเคเดี๋ยวอัพกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคนะครับอัพขั้นแรกนะครับผมนะใช้อยู่ที่250นะคนดูจัดไป นี่นะครับผม damage เนี่ยกลายเป็น300นะแล้วก็วงอยู่ที่25นะครับแล้วก็ cooldown ที่ 0.4 นะก็เป็นแบบปล่อยเลเซอร์ออกไปนะคนดูเนี่ยนะโคตรเท่นะครับเป็นตัวชุดเกราะนะคนดูโคตรตึงโคตรอันตราย อุ้ยใช้ค่าวางถูกมากเลยนะแค่150เองอะ ใช้150เองนะคนดูอุ้ยค่าวางถูกมากเลยอะ ของจริงของจริง ของจริงจัดเลยคนดูเดี๋ยวผมวางตัวตังซะหน่อยแล้วกัน โอเค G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  เอามันโอเคนะครับคนดูเดี๋ยวผมอัพอีกขั้นหนึ่งเลยแล้วกันเนาะเป็นขั้นที่3นะครับใช้600นะคนดูจัดไป โอเคนะครับตอนนี้อัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมีเกาะเพิ่มขึ้นมาเนาะนะครับ damage เด้งไป400นะครับวงที่30นะก็กว้างใช้ได้เลยนะครับคนดูสำหรับตัวประมาณนี้เนาะแล้วก็ cooldown ที่ 0.25 นะครับคนดูนะนี่นะวงก็กว้างจัดนะครับ แต่ผมชอบเอฟเฟกต์ตอนตีมันอะดูดิมันเป็นแนวแบบเลเซอร์นะ มันน่าจะแบบว่าเลเซอร์ติดต่อแบบ ติดตามด้วยนะครับผม โคตรตึง โอเคเดี๋ยวอัพอีกขั้นเลยดีกว่านะครับ ใช้ 1,500 นะคนดูเป็นขั้นที่4นะครับโอเคเดี๋ยวอัพเลย จัดไปนะครับตอนนี้เนี่ย damage ที่600นะครับวงที่35เนาะแล้วก็ cooldown ที่ 0.5 นะครับนี่นะวงประมาณนี้กว้างเอาเรื่องเลยนะ ก็จีจีจีได้ทุกตัวเลยตอนนี้ดูดิโคตรตึงโคตรตึง จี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 นะครับผม สวยนะครับ อัพขั้นต่อไปเนี่ยใช้ 4,000 นะเดี๋ยวเรา มารออัพเต็มกันดีกูดูดีกว่านะครับคนดู โอเคครับคนดูตอนนี้ก็มอนเนี่ยเป็นเลเวล4นะครับเดี๋ยวเราจะอัพเป็นเลเวล5กันดูนะครับว่ามันจะโหดมันจะตึงหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาอัพกันเลยดีกว่านะครับใช้ 4,000 นะคนดูจัดไป ตอนนี้ โอเคนะครับตอนนี้ก็อัพ max เป็นที่เรียบร้อยแล้วเอ้ยนี่มันโซนหยุดเวลา ไม่ใช่นะครับเน็ตผม ping นะครับผมตอนนี้เนี่ย damage อยู่ที่ 1,800 นะครับคนดูแล้วก็ ไอ้นี่อยู่ที่40นะวงนะครับแล้วก็ พลังโจมตีเนี่ยอยู่ที่ไม่ใช่พลังโจมตีความเร็วในการโจมตีอยู่ที่ 0.2 นะครับคนดู นี่นะแบบจิ้ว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 เลยดูดิ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดโอ้ยมันเร็วเหลือเกินนะครับมันเร็วแบบเร็วสุดๆหยุดไม่อยู่นะแล้วก็หน้ากากเนี่ยเป็นออร่าสีแนวแบบว่าสี เขาเรียกอะไร สีเขียวๆด้วยนะคนดูเนี่ยนะเป็นหน้ากากเขียวเนาะแล้วก็ถ้าเป็นเวลหนึ่งเนี่ยจะเป็นหน้ากากขาวนะครับโคตรโหดเลยดูดิ จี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 นะครับนะ โอเคครับผมคนดูก็ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโหดมากนะแต่ก็ยังสู้พวกระดับ mythic ตัวแดงๆไม่ได้นะครับสำหรับผมนะแต่ก็เป็นตัวต้นเกมที่ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับเพราะว่ามันวางถูกมากนะคนดูดูดิ มันวางแค่150เองนะนี่ดูดิพอวางปุ๊บมันก็สามารถแบบโจมตีได้เลยนะครับคนดู คือโคตรดีนะ เอ้ยอ้าวมันวางได้แค่นี้เหรอโอเค ชนะแล้วนะครับก็บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับในส่วนของต้นเกมนะก็มีไว้ก็ดีนะครับไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับตัวนี้เนี่ยดีเอาเรื่องเลยนะครับโอเคนะครับยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนแล้วกันเนาะไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบาย